สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marty Hong Channel นะคะ วันนี้นะคะก่อนอื่นนะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนนะที่เข้ามากด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจหงนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวนะ สมาชิกใหม่สมาชิกเก่าที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นนะคะ Pick a Card กันในหัวข้อที่ว่าอีก 3 เดือนจากนี้ไปนะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ คนโสดคนไม่ชัดเจนนะคะ คนมีคู่จะเป็นยังไงนะคะ 3 เดือนจากนี้ไปนะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ กองที่1นะคะ เป็นรูปมีดาบไขว้กันสีฟ้านี้นะคะ กองที่2คืออันนี้นะคะ กองที่3ก็คืออันนี้นะคะ ก็ ก่อนเล่นนะคะทำสมาธินิดนึงก็ดีนะคะ ถ้าใครที่เวลาไม่พอนะคะ ก็สามารถที่จะพอสวิดีโอไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มกันเลยนะคะ ไปอัปเดตความรักกันหน่อยนะคะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ จากกองนี้ก่อนนะคะ งั้นหงขอเก็บ2กองนี้ไปก่อน นะคะ เราจะมาดูกันนะ อัปเดตสถานการณ์ความรักหน่อยนะคะ ของคนที่ เลือกกองนี้นะคะ เลือกกองนี้นะคะ ดูซิว่าคราวนี้พลังงานใครจะเข้ามาตรงบ้างนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงทุกครั้ง เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ตรงลองไปดูกองข้างๆก่อนนะ เพราะว่าบางครั้งมันก็สลับกันได้นะคะ ตัวคุณตัวเขาก็สามารถจะไว้เวอร์ซ่ากันได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถดูได้นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นเพศที่3นะคะ เราก็เอาสถานการณ์ของตัวเราแทนเข้าไปแค่นั้นเองนะคะ มาดูกันว่าคนที่เลือกกองนี้อีก3เดือนเป็นยังไงนะ มี Judgment นะคะ 5 คทา The Lovers Hierophant หงขอเปิดไปทีเดียวเลยนะคะ Seven of Cups Seven of Wands 8 ดาบ The High Priestess แล้วก็ Three of Pentacles ใบสุดท้ายนะคะ Three of Cups โอเค นะคะ มองว่านะคะสำหรับขอดูคนที่ไม่ชัดเจนนะ คนไม่ชัดเจนนะคะสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยนะ ดูเหมือนมันกำลังมาถึง สุดทางแล้วนะคะไอความสัมพันธ์ความไม่เข้าใจกัน หรือว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องราวขึ้นมาในชีวิตคุณ มีความขัดแย้ง มีความ หึงหวงนะคะ อาจจะมีเรื่องของมือที่3หรือว่าการที่คบกันคบซ้อนนะคะ มีการอาจจะเข้าใจผิดกันหรือว่าจับได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างความขัดแย้งทุกอย่างเนี่ย มันเหมือนกับกำลังจะจบแล้วนะคะ จนถึงมาถึงปลายทางแล้วนะหงมองว่า สำหรับคนไม่ชัดเจนนะคะ ถ้ากำลังมีประเด็นในเรื่องของการที่คุณอาจจะไปจับได้หรือรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาแอบไปคุยกับคนอื่นนะคะ ตอนนี้ มันกำลังจะจบ มันกำลังจะคลี่คลายนะ หงมองว่าคนที่เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของคุณนะคะ หรือคนที่เข้ามาวุ่นวายกับคนรักของคุณ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะคะ มันกำลังจะจบแล้วนะคะ คนรักของคุณเนี่ย กำลังจะตัดขาดจากคนคนนั้นนะคะ มันมีไพ่พระเข้ามานะคะ ไพ่สามถ้วยนะคะ จากที่เคยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คนรักของคุณอาจจะเหมือนกับว่ามีคนเข้าหาเยอะคุยเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องคนที่เข้ามาทำให้คุณเนี่ยหึงหวง มีการงอนการทะเลาะกันเนี่ยนะ ต่อจากนี้ไปนะคะ เขาจะเลิกแล้วนะ เขาในใจของเขาเนี่ยเขาไม่อยากที่จะมีปัญหากับคุณอีกแล้วนะ เนี่ยมันมีปัญหากันมาตลอด แล้วเขาก็พยายามที่จะ จบมันนะคะ The Judgment ตรงนี้มานี่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วนะ จะมีการคุยกันนะคะ มีการคุยกัน มีการเคลียร์กันนะ ปัญหาตรงนี้มันกำลังจะถูก เขาเรียกว่าอะไรอะ ถูกแก้ไข นะคะ มันจะไม่มีการแบบว่าวุ่นวายอีกแล้วนะ เขาจะยอมคุณนะคะ ไพ่พระตรงนี้เหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะกลับตัวกลับใจนะคะ จากคนที่อาจจะมีคนที่3หรือว่าแอบไปมีกิ๊ก หรือแอบไปมีใครก็ได้ หรือแอบไปคุยกับใครก็ได้เนี่ย เหมือนกับตอนนี้เขารู้แล้วว่าสถานการณ์ที่เป็นแบบนั้นเนี่ย มันทำให้เขาลำบากใจนะ ในการที่จะคบสองทาง หรือว่ามีโลกสองใบนะ เขาเหนื่อยนะคะ เขาเหนื่อยแล้ว ตอนนี้เขากำลังอาจจะมีการคุยกันกับคุณนะคะ มีการตกลงกัน แล้วก็อยากที่จะกลับตัว อยากที่จะขอโทษในสิ่งที่เขาอาจจะทำกับคุณไป ทำให้คุณเนี่ย เครียดหรือว่าเดือดร้อนนะคะ แล้วมันก็จะมีการ reunion นะคะ Judgment กับ3ถ้วยตรงนี้หงมองว่า เขาจะกลับตัวกลับใจนะ ถ้าเขาเป็นคนเจ้าชู้ คนรักของคุณ ถ้าเขาเป็นคนชอบมีหลายคนชอบคุยกับใครต่อใคร หรือมีคนมาวุ่นวายนะคะ เขาก็จะ เลิกทำนิสัยแบบนั้นนะเขาอาจจะขอโทษคุณหรือว่าตัวเขาเองอาจจะมีปณิธานหรือว่าต่อไปนี้จะไม่ทำอีกแล้วเพราะว่าตัวเขาก็อยู่ในอาจจะมีปัญหาไงเขาเบื่ออาจกับการที่อาจจะแบบมีการทะเลาะกันมีการไขว้กันอะไรแบบเนี้ยเขาไม่อยากตกอยู่ในสถานภาพแบบนั้นอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหงมองว่า เขาจะ ขอโทษคุณเขาจะกลับตัวกลับใจนะคะกลับมาคืนดีกันมี3คทาตรงนี้คุณกับเขาจะได้กลับไปคืนดีกันนะคะเขายังรักคุณนะคุณเป็น judgment คุณเป็นคู่ของเขามันยังมีสายใยของความเกี่ยวพันกันหรือว่าเขาเรียกว่ามีสัญญาณจากชาติก่อนนะคะอาจจะเคยทำบุญมาร่วมกันนะเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดนะ คนโสดมองว่า คุณเองนะคะอาจจะเจอปัญหา นะมีคนที่มีเจ้าชู้หรือมีเจ้าของเข้ามานะคะเข้ามาวุ่นวายกับคุณทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกหลงไปบ้างนะคะมีความรู้สึกหลงไปบ้างแต่ว่าด้วยความที่คุณมีจิตสำนึกที่ดีมีไพ่พระขึ้นนะคะ หงมองว่าคุณเองจะตัดใจเลิกจากคนคนนี้นะอาจจะ ทำอย่างมากก็คือเป็นแค่เพื่อนนะคะคุณไม่คิดที่จะไปวุ่นวายกับชีวิตคู่ของเขาหรือว่าเข้าไปอยู่ในเข้าไปเป็นคนที่3หรือว่าเข้าไปเป็นตัวแทรกในระหว่างความสัมพันธ์กับเขานะคะหงมองว่าคุณเองเนี่ยมีเสน่ห์ดึงดูดคนประเภทนี้เข้ามานะคะแต่คุณไม่อยากที่จะเดือดร้อนคุณไม่อยากทำอะไรผิดๆนะคะไพ่พระตรงนี้เนี่ยบอกว่าคุณจะตัดใจนะคะแล้วก็อาจจะเหลือสถานะเป็นแค่เพื่อนนะคะ มันเหมือนกับคุณน่ะได้รู้อะนะที่ผ่านมาคนโสดกำลังคุยเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าคนนี้เขามีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วแต่ว่าคุณจะได้ข่าวแล้วคุณก็จะสามารถที่จะตัดใจได้นะคะตัดใจได้นะนะคะก็สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องคาราคาซังหรือว่ามีที่3การไม่เข้าใจกันการหึงหวงหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะหงไม่ได้อวยนะแต่ดูตามหน้าไพ่อะปัญหาทุกอย่างมันจะถึงการจบแล้วก็มีการฉลองกันก็คือกลับมาคืนดีกันนะคะเขาจะกลับตัวกลับใจเนี่ยเห็นไหมมีไพ่พระตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะคนที่เลือกกองนี้นะหงเห็นว่ามีราศีพฤษภนะคะราศีพฤษภราศีเมถุนนะแล้วก็เป็นคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ นะคะก็มีประมาณเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันกองต่อไปกันเลยนะคะ เรามาอัปเดตนะเนี่ยมันกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ค่อนข้างดีจริงๆนะคนที่เลือกกองนี้นะทีนี้มาดูนะคะคนที่เลือกกองนี้ นะคะส่งใจมาด้วยนะ มาดูซิว่าอีก3เดือนนะคะคนโสดคนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเป็นยังไงนะคะนะตอนนี้ขอพูดถึงคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ยังไม่ได้แบบอยู่ด้วยกัน 100% แบบแต่งงานแล้วนะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกกับคนมีคู่นะขอพูดถึงคนโสดกับคนที่ในสถานะไม่ชัดเจนก่อนนะคะ ทีนี้มาดูซิว่าคนที่เลือกกองนี้ความรักอีก3เดือนจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายดูได้นะคะเพศที่3ก็ดูได้แทนตัวเองเข้าไปแค่นั้นเองว่าคุณกำลังมีสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ตรงนะคะลองไปดูกองข้างๆก่อนนะ มาดูกันนะคะคนกองนี้เป็นยังไงขอ10ใบนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ความรักอีก3เดือนจากนี้ไปเป็นยังไง มี The Strength นะคะ มี King of Wands มี The World นะคะไพ่ The World มาค่อนข้างดีทีเดียว มีไพ่3คทา มีไพ่ The Sun นะคะ ค่อนข้างดีนะความรักของคุณนะ ไพ่ดีๆมาเยอะเลยนะคะ ไพ่ Tower นะคะ พูดไม่ได้เลย3เหรียญนะคะ5เหรียญนะคะ ไพ่5ถ้วย ไพ่7ดาบนะคะไพ่7ดาบนะ โอเค นะคะ หงเห็นแล้วสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ คุณค่อนข้างที่จะอดทนมากเลยนะคะ อดทนกับความสัมพันธ์ที่แบบ โดนปล่อยทิ้งไว้คนเดียวอ่ะเหมือนกับ อีกฝ่ายหนึ่งเขา อาจจะไม่ค่อยแบบ มีเวลาให้กับคุณนะคะเนี่ยมันมีไพ่5เหรียญ5ถ้วยนะคะ7ดาบอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้นะกับคนที่อยู่ไกลๆนะคะอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกับคุณอาจจะอยู่กันคนละจังหวัด นะความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ จะเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบไปๆมาๆไม่สามารถลงตัวได้คบกันยังต้องคบแบบเงียบๆแอบคุยกันแอบคบกันนะคะ3เหรียญตรงนี้กับ7ดาบ นะแอบคุยกันแอบคบกันนะคะเป็นคนที่อยู่ไกลๆต้องคอยรอคอยกันกว่าจะมีเวลาจะได้เจอกันนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ก็คนที่ไม่ชัดเจนนะคะเร็วๆนี้ความอดทนของคุณเนี่ยมันอาจจะกำลังถึงที่สุดแล้วเหมือนกันนะเนี่ยมันมีไพ่ The World The Sun มานะคะ คุณเองอาจจะตัดสินใจที่จะไม่อยู่ในความสัมพันธ์นี้อีกต่อไปแล้วนะคุณต้องการแสงสว่างคุณต้องการความชัดเจนนะคะ The Tower The World แล้วก็ The Sun มาตรงนี้เนี่ยหงมองว่าคุณเองอาจจะได้มีโอกาสได้เจอใครใหม่ๆเข้ามานะคะความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์แบบทรหดอดทนความสัมพันธ์แบบมีแต่ความทุกข์มีแต่ความรอคอยต้องรอตลอดไม่รู้ว่าไม่มีความแน่นอนในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันกำลังจะจบสิ้นแล้วนะคะ The Tower ตรงนี้มาพร้อมแสงสว่าง จบแล้วมันจะมีคนใหม่เข้ามานะคะคุณกำลังจะเจอคนใหม่คนใหม่ที่ค่อนข้าง มาเขาเรียกว่าอะไรทำให้ชีวิตของคุณสว่างนะสดใสซาบซ่านะคะคุณเจอกันเนี่ยมันเหมือนพรหมลิขิตนะมันเป็นไพ่ The World อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นนะคะ คนละภาคคนละจังหวัดนะ เจอกันแล้วก็จะปิ๊งกันอย่างเร็วนะคะถูกใจกันอย่างเร็วเพราะว่าด้วยความที่คุณเองก็เบื่อกับอดทนกับความสัมพันธ์เดิมๆอันเนี้ยมานานแล้วนะคะพอคุณเจอคนคนนี้เนี่ยคุณจะสามารถเลิกกับคนคนนี้ได้ทันทีเลยนะตัดขาดกันแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบไม่ต้องมานั่งคิดอะไรกันต่อเลยคุณอดทนอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวคุณจะได้เจอคนใหม่นะไม่ต้องทนอยู่ในสภาพแบบนี้อีกต่อไปแล้วนะอีก3เดือนนะคะนะคุณจะได้มีความสุขแล้วนะคะมีความสุขแล้วไอ้การที่หลบๆซ่อนๆแอบคบแอบคุยกันเนี่ยนะมันจะเลิกมันจะจบแล้วนะคะเนี่ยคุณอดทนมานานแล้ว The Strength ตรงเนี้ยคุณไม่ขออดทนต่อไปแล้วเขาเรียกตบะแตกนะคะเนี่ย Strength กับ The Tower นะตบะแตกแล้วไม่เอาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากเป็นอิสระแล้วนะคะพอกันทีนะมันจะมีคนเข้ามานะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนไม่ชัดเจนนะคะคนโสดนะที่เคยเจ็บช้ำที่เคยมีอดีตที่มันขมขื่นหรือว่ายังลืมไม่ลงเนี่ยนะเร็วๆนี้ก็จะได้เจอคนใหม่นะคะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบหน้าตาดีแล้วก็มีชื่อเสียงนะมีชื่อเสียงในที่นี้ไม่ใช่โอ้โหเป็นดาราฮอลลีวูดอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะเขาจะแบบมีคนพูดถึงเขาอะถ้าเกิดว่าไปดูเขาในโซเชียลมีเดียเขาก็จะมีคน follow เยอะมากนะคะมีคนแบบ Subscribe เขาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยมีคนตามเขาไปดู story เขาเยอะมากนะเป็นคนที่ค่อนข้างเด่นในโซเชียลด้วยนะคะแล้วเขาก็จะมาชอบคุณมาจีบคุณนะเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นคู่กันด้วยจะถูกใจกันอย่างไวนะคะมันเหมือนเป็นเขาเรียกคลิกกันนะคะเขาเรียกว่ามีเคมีตรงกันเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ อะไรที่มันจะจบมันก็จบนะคะ ไม่ต้องไปรั้งไว้เลยนะคะ ปล่อยไปเพราะคนดีๆ เปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามานะคะสำหรับคนที่ ยังว่ายังตัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเลิกคิดกับคนเก่าได้สักทีนะหงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คนใหม่กำลังเข้ามาแล้วนะ ดีด้วยนะคะ เป็นคนที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นนะ เป็นคนที่อบอุ่นด้วย นะ เพราะว่าเขาเป็น The Sun นะ เขาอาจจะร้อนไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็เป็นคนดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ นะคะ หงเห็นนะ จะมีคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ นะคะ แล้วก็คนที่เกิดราศีสิงห์ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ นะคะ พลังงานของชาวราศีสิงห์นะ เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์วันอังคารนะคะ แรงมากสำหรับคนที่ เปิดได้ไพ่กองนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันกองต่อไปกันค่ะ โอ้ดีมากเลย ใครกำลังจะมาเนาะ เฮ้ย ดีจังเลยนะคะ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยๆไปนะคะ เสียเวลาเราอะนะคะ เวลาเรามีค่านะ ทีนี้มาดูกันกองสุดท้ายนะคะ กองนี้นะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นเป็นใคร อีก3เดือนเนี่ยนะคะ 3เดือนเนี่ย ดวงความรักของคนที่เลือกกองนี้จะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันนะ ดูซินะคะ เขาคนนั้นเป็นใครนะ เขาคนนั้นเป็นใคร มีไหมคนใหม่ๆนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร คนโสด คนไม่ชัดเจนนะคะ ไปดูซิ อ่ะ ไหนๆออกมาแล้ว อ่ะ นะคะ 8ถ้วย 2ถ้วยนะคะ โอ้ มีแต่ไพ่ถ้วยคิดถึงกันมากเลยนะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยอ่ะ เป็นคนไกลๆนะ เนี่ย ไพ่ถ้วยขึ้นทั้งเกือบจะ5ใบแล้วมั้ง โอ้ มีแต่ซันด้วย ดีจังเลย กองนี้คนเก่าจะกลับมาแล้วนะคะ ใครที่รอคอยคนเก่าๆนะ เคยเดินจากกันไปหรือต้องจากกันไป เพราะว่ามีสถานการณ์นะคะ หรือเป็นคนที่คบกันทางไกลเนี่ย จะได้กลับมาคืนดีกันนะ ที่คุณอยู่มาคนเดียวเนี่ย จะไม่เหงา <laughs> จะไม่เหงาอีกต่อไปนะคะ ดูซิเนี่ย มี Wheel of Fortune The Sun นะ เขาจะนำโชคนำลาภมาให้คุณด้วยนะ เนี่ยกำลังจะเดินทางมาแล้วนะคะ โอ้ ดีมากเลยนะ หงเลือกหรือเปล่าเนี่ยกองนี้ นะมี6เนี่ยเดินทางมาจริงๆนะแต่ช้าหน่อยนะจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอีก3เดือนเนี่ยปลายปีอาจจะได้เจอแบบเนี่ยจะได้เริ่มต้นกันใหม่ดูสิไพ่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่คบกันนะคะอยู่ในความสัมพันธ์นะอีก3เดือนจากนี้ไปถ้าคุณห่างกันนะ หรือว่าไม่ได้เจอกันช่วงนี้นะคะจะมีโอกาสได้กลับมานะอาจจะเป็นคนเก่านะคะเป็นคนที่คบกันอยู่หรือว่าเป็นเพื่อนสมัยเก่าที่คบกันก็ได้อาจจะได้มาเจอกันอีกถ้าคนที่เป็นคนโสดนะถ้าคุณได้กลับไปเจอคนที่เป็นเพื่อนเก่านะอาจจะปิ๊งกันนะคะอาจจะปิ๊งกันนะอาจจะปิ๊งกันในช่วงของการเดินทางหรือว่าใช้โซเชียลมีเดียก็ได้นะคะอาจจะเดินทางหรือว่าไปดูในเรื่องการท่องเที่ยวไป search หาคนที่เขา เป็นเขียนพวกบล็อกหรืออะไรก็ตามอาจจะไป follow เขาไปคุยกับเขาเนี่ยเขาก็จะตอบคุณนะคะ เนี่ยมีไพ่ Wheel of Fortune มันจะกลับมานะคะคนโสดจะได้เจอคนใหม่ๆนะหน้าตาดีหรืออาจจะเป็นคนเก่าในอดีตกลับมาเป็นคนใหม่ได้ใครที่คุยกันแล้วก็ไม่ได้เจอกันนะคะก็จะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันที่ห่างหายไปเนี่ยเคยมีแผนกันมีแผนการกันว่าจะทำอะไรด้วยกันนะคะก็จะได้กลับมานะช่วงที่ผ่านมาอาจจะต้องอยู่คนเดียวเพราะมีคนบางคนจากไปแต่ Wheel of Fortune กับ The Sun นะคะ The 6ถ้วยเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยกำลังจะตัดสินใจเดินทางมาหาคุณนะคะมันจะมีการเริ่มต้นกันใหม่นะคุณจะได้ข่าวคราวจากเขานะคะหรือเธอคนนั้นก็ได้นะเขาจะส่งข่าวเธอจะส่งข่าวมาให้คุณนะว่าเขาอาจจะเดินทางมาเขาอยากจะเจอคุณนะคะถ้ามีเขาฉีดวัคซีนแล้วมีวัคซีนพาสปอร์ตเขาก็จะมาได้อะไรประมาณนี้นะ คนโสดนะคะคนโสดจะเจออาจจะเป็นเพื่อนเก่าที่หวนคืนมาเจอกันใหม่นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะใครที่อยู่คนเดียวกันมา คนที่ไม่ชัดเจนคุยกันแล้วว่าห่างกันไปเนี่ยจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะใครที่ทะเลาะกันอยู่หรือว่ามีประเด็นกันจะได้กลับมาคืนดีกันเขาจะเป็นฝ่ายกลับมาง้อคุณกลับมาหาคุณนะคะหรือไม่เธอก็อาจจะติดต่อมาคุยกับคุณก็ได้นะอาจจะทักมาในเฟซทักมาในไลน์ทักมาทางโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะจะได้เจอกันนะไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนมีคู่ไม่ใช่คนไม่ชัดเจนนะที่คุยกันอยู่นะคะมีแนวโน้มจะได้มาเจอกันแต่ใช้เวลานานนิดนึง3เดือนนะคะขึ้นไปนะประมาณ3เดือนตามที่เราตั้งเอาไว้นะคะจะได้เริ่มต้นกันใหม่เห็นไหมไพ่ beginning มันขึ้นเห็นไหมคะ นะมันจะเป็นคนที่เราเนี่ยรู้จักอยู่แล้วแหละนะคะ โอ้ยไพ่ใบนี้เอ้ยกองนี้ดีมากๆเลยนะหงเห็นนะคะมันจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนวันอาทิตย์นะแล้วมันมีพลังงานของอะไรอีกนะ นะคะเดี๋ยวหงเปิดให้นะชาวราศีอะไรนะ เห็นแต่เป็นวันอาทิตย์นะคะ ไหนดูซิเป็นคนราศีอะไรกันบ้าง มีราศีพฤษภนะคะ เมษพฤษภแล้วก็ธนูนะเมษพฤษภธนูนะคะ จะได้กลับมาเจอกันทำความเข้าใจกันคนโสดก็จะได้เจอรักใหม่เป็นเพื่อนเก่าที่อาจจะกลับมาเจอกันใหม่อะไรประมาณแบบนี้นะคะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาแล้วนะเพราะฉะนั้นนะคะก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะวันนี้นะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ